ร้องไงร้องซ้อมร้อง Happy birthday to you ร้องซ้อมมาซ้อมก่อน Happy birthday นี่ย่านะนะย่านะ อันนี้ปักนะปักไหม
ปักเลยเหรอไม่ต้องปักหรอก
ต้องปักอ่ะ
ไม่
ไม่ ทำไมล่ะย่านั่งใกล้ๆลูก
เออนั่งเงี้ยนะเออ
อ่ะร้องนะ Happy birthday ตบด้วยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you นี่ก่อนร้องก่อน Happy birthday to you Happy birthday ร้องก่อนร้องร้อง ไหนยังไง Happy birthday to you อ่ะยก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 
โอ้ยเดี๋ยวมันคว่ำ
Happy birthday to you Happy birthday อ่ะ
อุ้ยเขิน
มาแล้วมาแล้ว
เร็วๆจะเป่าเทียนแล้วเร็วเร็วลูก
จะบอกเลยแล้ว เอาอวยพรให้ย่าก่อนย่าครับพูดตามป้านะ ย่าครับ ย่าครับ ขอให้คุณย่า สุขภาพแข็งแรง พูดตามป้า ให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง หนึ่งสองสามให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ่ม เลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ่ม เลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ่มแล้ว เลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ
เออ่
ม
เดี๋ยวจะตกใจ
เอาคุยก่อนนะเลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ่ม เลี้ยงเทนเทนจนเป็นหนุ่ม
อืม
ขออะไรเนี่ยเลี้ยงเท็นเทนจนเป็นหนุ่มนะคร
ไอ้เคฟาดัหาง
บ ให้คุณย่าหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย
ไอ้เคฟาด
ให้คุณย่าหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย พูดตามป้าเดี๋ยวจะได้เป่าเค้กที่กินเค้กแล้ว มา ให้คุณย่าหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย พูดตามป้าให้คุณย่า
เป็นใบซะแล้ว
ให้คุณย่า หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย มีแต่ความ โชคดี มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข เลี้ยงเทนเทนเป็นนม
มันก็ยากเกินไปนะบางประโยคอ่ะ
โอเคครับเป่าให้เป่าให้คุณย่าเป่าแล้วคู่หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เอาเป่าเร็วเป่า
ปรบมือก่อนปรบมือก่อน ให้คุณย่าไปคุณย่าไปตัดกัน อ่ะให้
อ่ะถือให้ย่าเร็วถือให้ย่าลูก
อะไรนะ
ไม่ใช่ก็ต้องเอาไม่เอาเค้กให้ย่าก่อนสิเอาส่งให้ย่าก่อนส่งให้ย่าก่อนแล้วไปเอาช้อนมาลูก
เอานี้ให้ย่าก่อน
เร็วไม่เอาเค้กให้ เอาเค้กให้ย่าก่อน เอาช้อน
โอ้ยตัวจะกินเค้กกันเนี่ยเขาอยากจะกินเค้ก
ช้อนอยู่ในกระเป๋าหมาม่านี่
มาถามว่ามีอะไรมาฝากย่าบ้างบอก